กออะกะกออะกะกออะกะ จออะจะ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 ดออะดะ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  ตออะตะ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  ปออาบา บออะบะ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 ปออะปะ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  ออะอะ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  กออะกะจอจะกะจะจอ จออะจะปออะปะ จะปะ ปออะปะปออะปะกออะกะปะกา กออะกะปออะปะกะปะออีอีกอกาอีกา ปออะปะ ปอปะปออูปู อีกาดู อีกาดูปู อี อีกาดูปู อีกาบุดูปู ออา ออาอาปออะปะตออาตา อา ปา ตะ งูกออะกะ ปออะปะ งูกะปะ ตออะตะ
อืมสระอะไร
ตออาตา ตออาตะตออาตาปออะปะกออากา ปะ กา
ตออะไร
ตอ ตา ปะกา
อ่านอันนี้ใหม่เมื่อกี้อ่านผิด
ออีอีกา ไม่ผิด
อ่ะลองอ่านใหม่
อ่านไม่ผิดเมื่อกี้
อ่ะงั้นอ่านอีกครั้งหนึ่งแม่ฟังไม่ทันอ่ะ
ออีอีกากาอีกา อะปะ ปออะปะปออูปู อี กา ปะโอ
อ่ะอันนี้คำหนึ่งแม่ฟังไม่ทัน
ออาอาปออะปะตออาตา ปะ ปะอา ปะตา งองูกออะกะปออะปะ งูกะปะ ตออาตาปออะปะกออากา ปะกา
ตาตา
ปะ
ตา ตออาตา
เรียนถูกแล้ว ปะกา